สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 22 ถึง 28 มกราคม 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ความคิด การใช้ เรื่องของหลักการมาประกอบการตัดสินใจนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องลังเลหรือว่าให้คิดวิเคราะห์มากขึ้น ด้านการงานสัปดาห์นี้เด่นเรื่องของธุรกิจสื่อสาร การ work from home นะคะ การใช้สื่อต่างๆ การเดินทางคมนาคม โทรทัศน์ หรือคอมพิวเตอร์ การใช้สื่อออนไลน์ต่างๆ ก็จะช่วยติดต่อประสานงานให้กับคุณมากขึ้น ส่วนท่านที่ทำงานประจำอื่นๆนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับการใช้สติให้มากขึ้นในการทำงาน การประสานงานกับคนรอบข้าง ต้องมีความชัดเจน มีคำพูดที่ตรงประเด็น ทั้งนี้เรื่องของการงานนะคะ ก็อาจจะส่งผลมาที่เรื่องของการเงิน เนื่องจากการติดต่อสื่อสารต่างๆ ยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็อาจจะทำให้รายรับเข้ามาช่วงนี้ล่าช้า หรือมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายมากขึ้น ยังไม่เหมาะกับการลงทุนธุรกิจ หรือใช้เงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้นะคะ ต้องรออีกสักพัก ส่วนเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องของการเดินทาง ภัยทางน้ำต่างๆหรือระบบน้ำนะคะ ในร่างกายอาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้ คนโสดสัปดาห์นี้เกี่ยวกับการลังเลตัดสินใจนะคะ เหมาะกับการศึกษาหรือว่าดูใจกันสักระยะ ถ้าพบรักช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่โดดเด่นเป็นต้น ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่นิ่งๆทรงๆ เป็นช่วงที่ประคับประคองหรือว่าช่วยกันคิด เพื่อที่จะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคร่วมกันนะคะ จัดแจงเรื่องต่างๆในชีวิตคู่ อาจจะยังไม่เหมาะกับการตัดสินใจใหญ่ๆนะคะ ช่วงนี้ต้องใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันสำหรับชาวพฤษภค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ